เอาลุกบ่ เอาลุกบ่ ดีจังหน่อยพี่น้อง สบายดีสบายดีพี่น้องเด้อพี่น้องไปเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี บ่าวคำไหวคนโก ตื่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ยลุกนึ่งข้าว แต่ว่าเมียบ่ทันได้ตื่นพี่น้องคำไหวมาลุกนึ่งข้าวได้นี่พี่น้องนี่นี่นี่ เมียบ่ทันตื่นพี่น้อง เดี๋ยวสิขึ้นไปหาเมียก่อนพี่น้อง มันเป็นจะได้คือมักนอนตื่นสวยให้ผัวนึ่งข้าวให้กินพี่น้องป้าเมียอันจะแม่นมันคัก พี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮือนเมียพี่น้อง เป็นจะได้คือว่านอนตื่นสวยแท้ๆให้ผัวนึ่งข้าวกินคู่มื้อคู่มื้อ มันบ่รอดได้พี่น้องเอ้ยเฮานี่บ่รอดแท้ๆเลยสิได้ป้าแท้ๆเลย ปาดโตปาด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  ยาย ไฟคือบ่หุง เจ้ายังนอนอยู่บ่นี่ โอ้เจ้าให้ผัวนึ่งข้าวให้กินบ่นี่บ่ ป้ายายสิริพี่น้องเมียเฮาพี่น้องเอ้ย ตาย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  สมาเป็นจังซี่เมียเฮาพี่น้อง เปิด ผ้ากั้งก่อนพูนแจ้งจังปางแล้วยังบ่ได้ลุกพี่น้องลุกแม่ เบิ่ง ลุกแม่ <laughs> ลุกแม่ลุกแม่ลุกแม่ยังบ่ได้จะสิตื่นนางงาม ทีดิติว ยาย จะให้คนนึงเขาจะกินบ่เดี๋ยวนี้บ่ <laughs> พูนเอาโทรศัพท์มาไว้หน้าอีกลมผู้บ่าวบ่จัก ตื่นแม่ <laughs> ถึงบ่ได้จะสิลุกฮะ เบิ่ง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  เบิ่ง <laughs> ยาย เบิ่งใช้ลายเส้นผมสิเอาแหย่หูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อี ตื่นติแหละ ตายบ่หรือนอน <laughs> ยาย
อีหยังมาโอ้
<laughs> ยาย อะไรคอยถ่ายคลิปนี่จะตื่นไหม โอ้น้ำลายเฮยหยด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 โอ้พี่น้องเอ้ย เมียเฮาพี่น้อง จะให้คอยนึ่งข้าวให้เจ้ากินบ่ยาย <laughs> บ่ ลุกไว้ ลุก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 
โอ้มันยังนอนอยู่
อ้าว จะสินอนเลยบ่นี่เออ
ข้อยเมื่อเซข้อยบ่ได้นอนนะ
ลุกไหม เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าบ่ได้นอนเจ้าเมื่อเส ฮะ นี่พี่น้อง พาควันเฮาแต่มื้อนั้นพุ่นเฮาบ่ทันได้เอาลงพี่น้อง เบิ่งมันเป็นจั่งใดเมียเฮานี่ นี่พี่น้อง มันบ่ลุกบ่ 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 ลุกแม่ ลุกแม่
โอ๊ยปกติ
ลุกแม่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  ลุกแม่ลุกแม่
กวนหมู่เด้อ
ลุกไปนึ่งข้าวเฮ็ดกินแม่
บ่นะ มึงไหน
เจ้าให้ข้อยบ่เฮ็ดให้เจ้ากิน
ไม่ต้องนะ
ลุกแม่ลุกแม่ ลุกแม่ยาย ลุก ปานใดสิลุก
นอน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เมียแนวนี้นี่ หาเอาใหม่ซะบ่พี่น้อง <laughs> มันยังบ่ลุกพี่น้องเฮามากวนมันเท่าใดเทื่อมันยังบ่ลุก เฮ็ดแนวใดเดเนาะ ลุก มีแต่รอนมึง <laughs> ลุกนะไปหาซักเครื่อง เฮาตื่นก่อนคุมื้อคุมื้อพี่น้องเอ้ยนี่เมียเฮานี่นี่ มาเบิ่งมันหน้าตรงๆโลดพี่น้อง ถูกไหมยาย ยาย เบิ่ง ต้องใส่ไม้ตายพี่น้อง อืม
โอ้ยอีตายดิ
ลุกแม่ยาย ไปหาเห็ดของกินของอยากหา
โอ้ย
<laughs> ลุก จะขึ้นตื่นสวยจ้ะ บ่
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
จะมาแต่ไสจะเมื่อย บ้า
คอยพยายามขึ้นคืนวัน
คืนนี้คืนนี้มาบ้านเสาร์อาทิตย์ยังว่ายามคืนนี้
วัน นอนบ่อิ่ม
ผมเป็นตาสแต็กนี่เนาะพี่น้องเนาะ ตื่นไหมตื่นไหม
เอีย
ลูกไอ้กินเห็ดยาก ไป
จะสั่งหมูนอนกวนหมูเลย
ห่านโตอยากหาย
จักโมงเลย
จักโมงละเบิ่งเบิ่งโมงปาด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 พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่
เจ็ดโมงไป
ได้แหละคือว่าบ่เห็น เจ็ดโมงพี่น้อง ข่อยตื่นข่อยตื่นก่อนเจ้าคุมื้อคุมื้อได้ยาย
เจ้าตื่นมาเห็นยัง
<laughs> ข่อยตื่นมานึ่งข้าวล้างถ้วยได้พี่น้องได้ ผัวที่ดีฮ่าฮ่าฮ่า อย่าพาวนี่นี่ข่อยถ่ายคลิปอยู่นี่
โอ้ยอีตาล
เจ้าสบายดีบ่
สบายดีเหรอ
<laughs> นี่คนตื่นสวยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนี่เฮ้
จะสั่งอะไร เจ้าหันกวนคอย
กวนแนวใดจะตื่นสวยยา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 ย
กวนหมู่
หอมบ่ ไปหาลูกช่วยหน้าช่วยตาอาบน้ำอาบในไป
มื้อนี้เฮาสิไปไส
มื้อนี้บ่ บ่ฮู้แหล้ว
จะว่าสิไปดอง
มันสิไปดองบ่
ไผเอ่ย
มื้อนี้เฮาก็สิได้ไปดองพี่น้องแต่ไปดองกำโพงอีกพี่น้องเอ้ยไปตูดที่เฮือนกำโพงพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นมื้องามยามดีที่ว่าเฮาสิได้ไปอั่นดองกำโพงเออตื่นไปดองไปดองไปดองไปเกี่ยมเครื่องไปดองไป
โอ้ยอีตาล
ไปไปอาบหาอาบน้ำไป
จะน้อยนะ
มื้อนี้เฮาสิได้ไปดองพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าผัวหนึ่งข้าวให้เมียแล้วก็เมียสิหารีดเครื่องรีดของหั่นไป ไปหารีดเครื่องหั่นไปดองลืมเลยได้ดองเสี่ยวกำพงในมื้อนี้ได้ อันไปพอดีแล้วคำว่าสิถ่ายบรรยากาศอันอยู่ดองดองเสี่ยวกำพงด้วยพี่น้องเด้อ
เจ้าลูกมายัง
อัน ไหนลุกมานึ่งข้าว
เจ้า ใช่
ไผนึ่งข้าวให้เจ้ากินฮะแต่ละมื้อแต่ละมื้อฮะ
เจ้าลูก เฮ็ดกินเป็นอยู่บ่เด้
โอ้พี่น้องเขามาเฮ็ดกินแซ่บได้พี่น้องก้อยกระป้อมบ่ก้อยแล่นบ่ <laughs>
เอาไหม ทอดไข่คาราเป็น
ไปแม่จะไปหารีดเครื่อง
จะน้อย
ฮะ
จะน้อย
อีจังหน่อยจังหน่อย
กวนจมูกอืม
<laughs>
ไม่นอนบ่เป็นนอนจะสั่งอะไรดีหาจะกวนหมู่ เจ้า
กวนสำนี้บ่ได้บ่ ข้อยบอกให้ลุกไปนึ่งข้าวบ่แม่นกวน
เจ้าหันกวนข่อย
ลุกไปนึ่งข้าวบ่แม่นกวนอีนายนาลี
ว่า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 แต่ดึกๆพู
อ้าวพี่น้องเนาะคนเฮาก็ตื่นดึกลุกเช้าแต่ว่าลุกนึ่งข้าว
หาแต่กวนหมู่อืมสิ
จะบ่ได้ยินบ่บ่ท่องตื่นดึกลุกเช้าลุกนึ่งข้าวก่อนแม่มาด่าเด้ทันเวลาเกือบเป็ดเกือไก่ เอื้อยและข้อยจึงไปโรงเรียนตีตีตี
โอ้ยมันคืออะไรนะ
นอนต่อบ่นี่ไปลูก จะขึ้นไปลุก ลุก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 เอาเนาะพี่น้องเนาะขออนุญาต อ่านรีดเครื่องรีดของก่อนพี่น้องให้เมียลุกรีดเครื่องก่อน
ไพ่แชทหา
เพราะว่าเมียลีลาลีเมียเนี่ยก็เตะเมียลงเตียงจะหน่อย
เตะเจ้าคนนั้นคือ
พี่น้องเอ้ย คันบ่
อีเตี้ย
คันบ่มาแกเอาก็คือสิบ่ลุกป้าจะนอนนำข่อยบ่นี่ นี่พี่น้องเอ้ยร้านข่อยนอนนำข่อยได้นี่ได้
นี่ที่กินเขาเลยนะ เตี้ย
ไปหาชิกเขาช่วยเขาพุ่นไป
มาลงไปมา
กับร้านพี่น้องเอ้ย ซื้อป้าไป
ซื้อไปยังซื้อ
ป้าลานข่อยงามอีหลี
ไปเอาไปซื้ออันนั้นไปเอาเสื้อให้เอื่อยเอาแล้วบอก
สาวนา แล้วก็สาวอิหยังนี่สาวหยังนี่
แค่นั้นไปซื้อบ้านหาแล้วเลย
สาวหยอง <laughs> สาวหนึ่ง
ซื้อป้านี่ซื้อป้าป้านี่ก็ได้ไป
นี่พี่น้องบรรยากาศยามเช้าได้นี่แหละพี่น้องเอารถไฟนี่สีแดง
รถเขา
อยู่หลังบ้านหลังบ้านเมีย
เตี้ย
รถไฟรถเขา
เป็นขวบไปดอง
นี่พี่น้องนี่ข่อยหนึ่งเขาให้เจ้าได้นี่
ไพ่นี่ สาววันนี่
เออ
โอ้จักขวบเลย
ฮะ
หนึ่งจะได้จนโมงสิกแล้วพ่อแห่
ไปเออนะหมูสวยแล้วโอ้เอื่อยสวยแล้วข่อยนี่หนึ่งเลย
เอื้อแล้วสิกเลย โอ้ข้าวต้มไข่เด้อ
นี่พี่น้องเอ้ยเมียเฮาจนไปปลุกเอามาลุกหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำได้จังสิได้กิน บ่ไปกินพี่น้องเอ้ย
เกิบคีบโดยโดยแม่นอะไร มาพี่
อร่อยแล้ว อร่อยแล้วงานนี้ ตำบักแตงกับต้มไข่บ่ ปิ้งปลาอีกเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ย สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ปลุกเมียมื้อนี้แต่เช้าแต่ดึกแต่เช้าเมียเมียก็น้ำบ่ทันได้ช่วยซ้ำ น้ำบ่ทันได้อาบ เอายายฝากแหน่
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวคำไวกับยายเสรีเนี่ยเด้อพี่น้อง
อ้ากิ้วๆเจ้าสิเฮ็ดหยังนี่เอ้าขออนุญาต
ตำแป้ง
เฮ็ดให้เมียเฮ็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ย